สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิม วันนี้ผมอยู่ในเกม Kartrider Rush นะครับ วันนี้ผมจะมาลงแรงกับรถ Flaming Red นะครับผม รถบิงโกนะครับ อันนี้เป็น ซีซั่น8แล้วนะครับ จะมีซีจะไปก็จะเป็นซีซั่น9แล้ว โอ้ลิ้นพันกันนะครับ จะหมดซีซั่น8แล้ว แต่แรงผมยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมให้ดูกิจกรรมดีกว่า อันนี้มีกิจกรรม ได้โอเคนะครับ แล้วก็มีสุ่มของ อันนี้เป็นตัวที่ ชนเผ่านะครับ ในเซิร์ฟไทยในแต่ก่อนใน PC ก็มีนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีเติมได้ตัวครับ ชนเผ่าครับอย่างเท่ แล้วก็มีนี่ครับ สัตว์เลี้ยง สำหรับสายไอเทมนะครับ นี่ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลงแรงกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าให้เล่นตามที่กำหนดนะครับ จะเป็นตัว คีโอพัตตาเหรอ เจ้าหญิง ผมเล่นไป10ตานะครับ ไม่ค่อยได้ลงแรงเท่าไหร่เซิร์ฟจีนนะครับ ส่วนมากผมจะ เล่นแบบจับเวลา นานๆจะลงแรงทีนะครับ เรามาลุยกันเลยดีกว่าตาแรก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปมาเรื่อยให้เบื่อไปเลย นี่ให้เบื่อเลย จับห้องนานจังออกมาแล้ว โอ้โห มีแต่ด่านที่เล่นไม่ค่อยเก่ง โอ้โห ด่านนี้อีกแล้ว ด่านนี้นี่ไม่ค่อยเก่งเลย ด่านนี้ผมไม่เก่งจริงๆ Flaming Red อีกแล้วครับ โอ้โห ไป ไป เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้ย ไปแล้วโห อะไรวะ คนจีน ผมนี่ โหดจัด เป็นไง ชมตัวเองด้วย หรือว่ายัง แรงไม่สูงพอหรือเปล่า คันนี้ถือว่าดีนะครับ เฮ้ยผมลืมให้ดูนี่เลย ให้ดูว่า ทางตรงเท่าไหร่ แต่เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ สามารถไปดูได้ หรือว่าผมอาจจะ รีวิวไม่ชัดเจนหรือเปล่า เดี๋ยว ผมไปทำให้จบทางนี้ก่อน ลืมเลย มัวแต่โม้เพลินไปหน่อย ปึ๊บ เดี๋ยวผมจบทางนี้ผมไปทำให้ดู รีวิวแนวตรงทางตรงทางโค้ง แดก โอ้โห เป็นไง นี่ภาษาจีนผมยังแปลออกอ่ะ โอ้โห สุดยอดละ ใครอยากรอคันนี้ก็รอได้นะครับ แต่ว่าอาจจะนานหน่อย แต่อาจจะคุ้มครับกับการรอคอยนะครับ ลืมดิฟตรงเมื่อกี้เลย ช้าเลย ไม่มีมูลตรงนี้ อันนี้ลายที่ผมเล่นเป็นลายแบบ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรครับ เพราะว่านำยาวแล้ว เล่นมั่วๆไป เดี๋ยวผมให้ดูรถบิงโกคันใหม่ดีกว่า ที่เพิ่งจะมาซีซั่นนี้ครับ นี่คันนี้ คันนี้เลย เป็นไง คันนี้นะครับ เท่ว่าใครอยากรอคันนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนใจไม่รอ Flaming Red อาจจะรอคันนี้ก็ได้นะครับ เก็บตังค์ทีเดียวแล้วเติมครับ ยาวๆ นานหน่อย นานหน่อย แล้วก็มีคันนี้ คันนี้ผมชอบคันนี้มากเลยอะ ผมชอบคันนี้จริงๆ นี่หนึ่งเลยคันนี้ในใจ มีการสุ่มแล้วนะครับ แหม ไม่ได้ครับ สุ่มฟรี สุ่มฟรี ผมให้ลองไอ้นี่ดีกว่า เทส ครั้งที่แล้วผมอาจจะรีวิวไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันเป็นตอนนั้นยังมือใหม่หัดดิฟครับ นี่ลองทางนี้เลย ไปแล้วครับ ปูทางตรงเท่าไหร่ตรงไป เอ้า มีคนส่งคลิปมาครับ โอ้โห 194 1943นะครับ ลองดูทางตรง แบบบูทเข้าไป 19 เอ้ย 1296 296 269ดิ โอ้โห พูดผิดขอโทษครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ไปแล้ว 270 ได้นะครับ เอาให้ชัวร์ดีกว่า 270นะครับ เราลองแดกดูดีกว่า แม็กประมาณ106 260กับ270นะครับ ลองคัดชาร์จดีกว่า แต่คัดชาร์จก็โอเคอยู่นะครับ มันตกไปประมาณ200 205 206ลอง Optimo ดีกว่า Optimo Optimize งงกับชื่อ ประมาณ280โอ้โหผมไม่แรงจังวะ ทำไม อาจจะปวดหัวนะครับ ทำไม ประมาณ270นะครับ แม็กดิฟ แดกดิฟประมาณ280ผมลองไหม จะลองใหม่ แป๊บนึงนะครับผมขอลองเก็บบูทไปเรื่อยก่อน มาได้ละ ประมาณ267นะครับ แดกดิฟแต่ถ้ามีต้องมีบูทต่อเนื่องด้วยนะครับ ถ้าบูทเดียวไม่น่าจะถึงน่าจะมา ไม่ถึงเท่าไหร่ ประมาณ160 260เอาละครับเรามาลองกันต่ออีกรอบนะครับ หลังจากที่เทสไปแล้ว ว่าความเร็วประมาณเท่าไหร่ แดกเท่าไหร่ ด่านนี้ก็เป็นด่านที่เพิ่งเข้าไทย ผมจะยืนหนึ่งได้ยังไงเนี่ย แต่ผมมี Flaming Red นะครับโอ้โหแค่ รถใหม่รถบิงโกคันใหม่ ใช่ไหมโอ้โหมี Saber Red ด้วย ไปแล้วเฮ้ย ไอ้ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้อะพวก โอ้โหยัดเข้ จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ จิตใจพี่ทำด้วยอะไรพี่ เจอกูเจอกู โอ้โหเสียทรงเลยเสียหมดเลย โอ้โหเสีย โอ้ยแม่ง อ้าว แม่งเฮ้ย เช็ดเช่ ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรให้มึงเนี่ย โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรวะ โอ้โห เอาเรื่องจริงเลยนะ เอ้าชนอีก ยับ ยับเลย มั่วหมด โอ้ มันทำได้ยังไงจิตใจมันทำด้วยอะไรเนี่ย เอาละครับเรามาลองกันต่อ เดี๋ยวจบตานี้นะผมไปลองเล่น ด่านที่จะเข้าเซิร์ฟไทยให้ดูดีกว่า ด่าน L2 ด่าน L2 เจอ โหลดช้าจัง เฮ้ยทำไมโหลดช้าจังวะเอามาละ โอ้โหนี่ครับข้างๆเลยครับ รถบิงโกครับผม เท่ว่ะอยากได้ว่ะ อีกนานกว่าจะเข้าเซิร์ฟไทย ฟึบ โอ้ไม่น่าขัดช้าเลยพลาด เลยขัดช้าเมื่อกี้ ตามทันไหมเนี่ย ว้าว ตามทันอยู่นะ ทันปะวะ เฮ้ยน่าจะทันอยู่นะ เฮ้ยทันวะไม่ทันหรอกมั้ง เฮ้ยทันวะ เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้ว โอ้โหขึ้นมาข้างบนเลย ไม่เป็นไรครับ เราเก่งครับอย่าไปกลัวครับคนจีนนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงครับ โอ้โห จบเลย จบเลยเอาละครับอันนี้จะเป็นด่านที่จะเข้าเซิร์ฟไทยในเร็วๆนี้นะครับด่าน5ดาวนะครับ ด่านหิมะนะครับอันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับ เล่นไว้ตั้งนานแล้ว ไม่รู้จะจำอะไรวิ่งได้หรือเปล่า ลองใหม่ รื้อฟื้นรื้อฟื้น ใช้รถแรงแล้ว มันต้องลงได้เยอะๆหน่อย1 นาที 12 นาที 17น่าถือว่าเร็วอยู่นะครับ เฮ้ยพลาด ไม่เป็นไร พลาดอะ โอ้ จำไม่ได้ละเล่นไงเอาใหม่ดีกว่า เอาใหม่อีกรอบ ไปแล้วฟึบ อันนี้ผมไม่ได้เล่นเลยด่านนี้ อุ้ยชน เล่นไม่ได้ไงวะนะ เล่นไม่ได้เลยไง ชน ผมขอใหม่อีกรอบ สองตาแล้วนะ ตาที่สองแล้วนะ แบบเรียลไทม์ไหมครับอันนี้ มาแล้วฟึบ ฟึบผมต้องใช้สมาธินะครับอาจจะไม่พูดมากครับ ทุกคนรำคาญผม เฮ้ยมาแล้วพวกแซงได้แล้ว เฮ้ย เกือบพลาดเกือบชน นี่กระแดงกระแดงลงไปแล้วก็ลิฟต์ ปึ๊บ เฮ้ย รู้สึกเหมือนจะพลาดนะ โอ้โหไปแล้วโคตรแรงอ่ะ โอ้โห295 ฟิว ฟิวฟิว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ เฮ้ย โอ้โหตรงนี้แม่งยากจริง เฮ้ยตามมาแล้วอะ โอ้โลกละ แข่งกับตัวเองชอบโลกครับผมบอกเลย ฟึบ แข่งกับตัวเองแบบ บางทีก็โลก โอ้โหชนน่ะ ต้องไปซ้อม ต้องหมั่นซ้อมเฮ้ยเฮ้ยโอ้ชน ไม่เป็นไรครับรถแรงครับ รถแรงก็น่าจะ นี่ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย สูสีว่ะ เฮ้ย สูสีว่ะ เฮ้ย สูสี ไม่สูสีเว้ยน้อง รถบิงโกนะ จะมาสู้อะไรวะ รถเฟืองอ่ะ เอ้าเฮ้ย 23 ครับ เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ถ้าใครอยากจะรอ Flaming Red นะครับ ก็สามารถรอได้นะครับ ก็จะมาต่อจาก White Knight นะครับ อาจจะนานหน่อย ประมาณ 2-3 เดือนได้นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ สามารถรอได้ครับ ใครยังตัดสินใจยังไงอยู่ก็ลองดูครับ หรือจะดูคลิปรีวิวของผมก็ได้นะครับ รถบิงโกแต่ละคันนะครับ ถ้าชอบคันไหนก็รอคันนั้นก็ได้ครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมกันจนจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ